สวัสดีครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมเราก็จะเห็นว่าบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเนี่ยปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขณะที่ทางด้านภาคใต้ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่นะครับ เน้นทางด้านภาคใต้ตอนล่างๆติดมาเลเซีย แล้วเมื่อเรามาดูพยากรณ์ ฝนนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางด้านภาคใต้เนี่ย มีฝนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ยก็ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่พื้นที่นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยทางด้านประเทศไทยตอนบนฝนก็เริ่มลดลงแต่ทางด้านภาคใต้เนี่ย ฝนยังมีได้เยอะอยู่นะครับ สำหรับอุณหภูมินะครับก็จะเห็นว่าทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ยอุณหภูมิ ร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่แต่สำหรับภาคใต้เนี่ย อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงเท่าทางด้านประเทศไทยตอนบน สำหรับคลื่นลม ทางด้านอ่าวไทยเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งเมตรถ้ามีฝนก็มากกว่าหนึ่งเมตรสำหรับอันดามัน คลื่นประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้ามีฝนก็มากกว่าหนึ่งเมตร เมื่อเรามาดูพยากรณ์อากาศในรายภาค เริ่มที่ภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านแล้วก็ทางด้านตากและกำแพงเพชรอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝน สิบเปอร์เซ็นต์ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากอยู่ทางด้านจังหวัดที่ติดทางด้านประเทศลาวนะครับทางด้านเมืองกาญสกลนครอุบลมุกดาหารตรงนี้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศา ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากอยู่ทางด้านอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีและสระบุรีอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง องศา ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านจังหวัด นครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งฝนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่อยู่ตอนล่างๆตั้งแต่นครศรีสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสามถึงสี่สิบ องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อากาศร้อนจัดบางพื้นที่ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา จบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีครับ